เป็นผู้ป่วยกรดไหลย้อน ดิฉันมีอาการแสบร้อนกลางอก อาหารไม่ย่อย ท้องอืด จุกเสียด เวียนหัว มีลมในกระเพาะและลำไส้เยอะมากค่ะ ท้องผูก แพนิคร่วมด้วย นอนไม่หลับ มือเท้าชา บางครั้งปวดเมื่อยตามตัว เวียนหัว เหงื่อออก ร้อนๆหนาวๆ เรอเปรี้ยว จุกเสียดแน่นท้อง หลังทานอาหารก็จะอาเจียนบ่อยๆ บางมื้อก็ทานไม่ได้เลย ปวดบิด ปวดเกร็งในช่องท้อง 2 วัน 3 วัน ถ่ายทีหรือถ่ายทุกวัน แต่ถ่ายไม่สุด 2-3 วันต่อมาก็จะมีอาการท้องเสีย 3 ครั้ง 5 ครั้ง 6 ครั้ง แล้วแต่ค่ะ แต่จะอ่อนเพลียมากในเรื่องของลำไส้แปรปรวน ดีขึ้นนิดน้อย ก็เห็นผลชัดเจนในเรื่องของลำไส้แปรปรวน ไม่ปวดบิด ไม่ถ่ายบ่อย อาหารไม่ย่อย เรอเปรี้ยว ท้องอืด แสบร้อนกลางอกก็ดีขึ้นเล็กน้อย
อาการกรดไหลย้อนแสบร้อนท้องที่มีอยู่ตลอดเวลาตอนนี้ดีขึ้นมากค่ะ ตอนนี้อาการแสบร้อนท้องไม่มีค่ะ นานๆจะแสบทีค่ะ แสบร้อนกลางอก ท้องอืด เรอเปรี้ยว ดีขึ้นค่ะ อาการของลำไส้แปรปรวนก็ดีขึ้นมากค่ะ ทำให้ถ่ายได้คล่องขึ้น โล่งขึ้น สบายท้อง อาการปวดบิดต่างๆก็ไม่มี ท้องผูกก็ดีขึ้นค่ะ
วันนี้ก็จะมาอัปเดตอาการล่าสุดนะคะ หลังจากที่ได้เข้าโครงการดูแลผู้ป่วยกรดไหลย้อน มาเป็นระยะเวลา 3 เดือนของคุณหมอเอกนะคะ ดีขึ้น 70% ค่ะ ตอนนี้อาการลำไส้แปรปรวนก็ดีขึ้นมากค่ะ ไม่ได้ถ่ายเหลว ถ่ายบ่อย ไม่ได้มีอาการท้องเสียหลายวันต่อเนื่องอย่างที่เคยเป็น ไม่ได้มีอาการท้องผูก ถ่ายแข็งอย่างที่เคยเป็น สามารถถ่ายได้ปกติค่ะ ทั้งอาการแสบ อาหารไม่ย่อย เรอเปรี้ยว ท้องอืด จุกเสียด ดีขึ้นตามลำดับค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆทุกคนนะคะ อยากให้มีกำลังใจที่ดี มีแรงต่อสู้